สวัสดีครับท่านสมาชิกที่รักทุกท่านท่านผู้ชมที่เคารพ รายการซื้อดีมีคำตอบวันนี้ผมเรือเอกณัฐ ยานกรกีรติธากุล วันนี้ครับเรามาคุยกันในเรื่องของซื้อดีมีคำตอบคืออะไร นะครับแขกรับเชิญวันในวันนี้นะครับเป็นเจ้าของเลย นะครับเป็นเจ้าของก็คือเอ่อท่านแรกครับคือเอ่อคุณทวีปสุนทรวรกุลสวัสดีครับคุณทวีปครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
นะครับท่านเป็นประธานบริษัทซื้อดี
ครับ
เนาะไอ้มีคำตอบนี่มันเป็นสร้อยเนาะ มีคำตอบมาตอบไงเดี๋ยวต้องตอบตรงนี้
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับก็คือเอ่อคุณยุวรินทร์ ธนพัฒน์สิริพรชัยกุลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ ครับผมท่านเป็น ซี อี โอ นะฮะก่อนอื่นครับท่านสมาชิกทุกท่านก็อยากรู้เนาะ นะครับว่าซื้อดีมีคำตอบมันคืออะไร
ครับ
ซื้อดีมีคำตอบเกิดจากอะไร นะก่อนอื่นครับท่านประธานผมอยากจะ ให้ประธานเล่านิดหนึ่ง
ครับ
ตัวเองเนี่ย นะครับทำธุรกิจอะไรมาครับ
ครับได้ครับ ครับผมก็ ทำธุรกิจเอ่อเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์มาก่อนครับผม
เป็นพ่อค้า
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็หันมา
มีร้าน
มีร้านอะไหล่ครับผมทวีปอะไหล่ยนต์ครับผม
แถวไหนครับ
อยู่สวนสยามครับผมปากทางเข้าสวนสยามเสรีไทยเจ็ดสิบห้า
สวนสยาม กิจการมันทำมากี่ปีแล้วครับ
ทำมาก็สามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบปี
สามสิบกว่าปีครับผมครับผม
มั่นคงดี อ่า
แล้วก็มาครับแล้วก็หันมาทำไอ้พวกอสังหาสักพักหนึ่งครับผม
นะครับ ตามมาสังหาด้วย
ใช่ครับ
อะไรครับที่ทำให้คุณทวีป มาทำเรื่องของซื้อดีมีคำตอบ
ครับ ก็ มาเกี่ยวกับยุคยุคใหม่อ่ะก็ มาเจอ ซี อี โอ ลุงก็เลยหันกลับมาชวนทำพวกอีคอมเมิร์ซ ครับ
มาเจอเรื่องโควิดด้วยเปล่า
ใช่ครับก็พอดีเจอพวกนี้ด้วยก็เลยหา
อ๋อ นะครับเรื่องของโควิดเนี่ยมันกินทุกอย่างเลย
ได้ ครับใช่ครับ
<laughs> มันทำลายธุรกิจเราทุกอย่างใช่ไหมครับตอนนี้ก็เลยหันกลับมา
ครับ ใช่ครับ
พอดีมาเจอท่าน ซี อี โอ รุ้ง
ครับก็เลยชวนมาทำ
นะครับก็ มาคุยกัน
ใช่ครับ
มาเรื่องของไอเดีย
ใช่ครับ
มาเจอยังไงครับท่าน ซี อี โอ รุ้งบอกผมหน่อยดิ
ก็เจอกันในไอ้
ทำธุรกิจเรื่องของอสังหาแล้วก็ธุรกิจเรื่องของเอ่อ
อ๋อ
อาหารเสริม แล้วก็ผลิตภัณฑ์หลายอย่างด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็เราก็มองเห็นว่าช่องทางเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะคะ ที่มีระบบนะคะ
อือฮึ
แพลตฟอร์มรองรับเนี่ยนะคะ ด้วยบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ขายซอฟต์แวร์นะคะ การเขียนซอฟต์แวร์อยู่แล้วเราก็เลย
นะครับว่าคุณลุงเนี่ยทำธุรกิจเรื่องของออนไลน์มาก่อนแล้ว
อา ใช่ค่ะถูกต้องค่ะทางด้านสุขภาพด้วย
ถูกไหมครับ ตั้งแต่ต้นเลยป่ะครับ ตั้งแต่สาวๆเลยไหม
ก็เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่เชิงค่ะ ก่อนหน้านั้นดูแล เอ่อ ทำเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เครื่องมือแพทย์ค่ะ
อ๋อก็มีความรู้เรื่องของเรื่องของสุขภาพด้วย
ค่ะ Marketing ทุก ทุกทางเลย ใช่ค่ะทำการตลาด
นะครับแล้วก็เรื่องของ marketing ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมาทำมาทำเรื่องของออนไลน์
ถูกต้องค่ะท่าน ใช่ค่ะ
แล้วก็มันมามาปิ๊งกันยังไงฮะมาจับคู่กันยังไงที่จะไปคุยยังไงถึงจะในเมื่อคนหนึ่งธุรกิจคนหนึ่งทำเรื่องรถอะไหล่รถ
ค่ะค่ะ
อีกคนทำเรื่องของเครื่องมือแพทย์
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เออมายังไงแต่มันตรงกันที่ marketing ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าคิดอะไรครับเรื่องของซื้อดีมีคำตอบไปคุยกันยังไงฮะถึงเกิดไอ้ซื้อดีขึ้นมาได้ไหนบอกผมสิ
<chuckles> ก็บอกคุณทวีปว่าก่อนที่ตัวเองจะเกษียณนะคะ เพราะว่าคุณทวีปนี่ด้วยฐานะทางการเงินนะคะค่อนข้างมั่นคงอยู่แล้วแล้วก็ธุรกิจที่เป็นเรื่องของอะไหล่รถยนต์นี่ก็เขาเรียกว่ายกเป็นมรดกให้ลูกๆบริหารละ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ในเรื่องของอสังหาก็ยังทำเรื่อยๆนะคะด้วยกัน แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าวันนี้มาลุกเรื่องของสุขภาพ เราก็เห็นว่าเอ๊ะเราควรจะทำแพลตฟอร์ม เอ่อ แล้วก็เราอยู่ในกลุ่ม เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะ
อือฮึ
มีเรามีความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องของซอฟต์แวร์ เรื่องของ Product แล้วก็มีผู้ประกอบการอยู่ในมือเยอะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงดีให้ผู้
อืม
ผู้ประกอบการนะคะ ได้มีที่ขายสินค้าในระบบธุรกิจที่เป็นออนไลน์อะค่ะ พี่หมอค่ะ
อ๋อ
ก็ ก็เลยคิดสูตรว่า เอ๊ะ ปกติธุรกิจเนี่ยทั่วไปเนี่ย คนขายได้ขายของนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ได้ขายสินค้า
คนขายได้ขายของ อือฮึ
นะคะ แล้วก็ตัวแทนเราเนี่ย dealer ต่างๆ ก็ได้ ได้ ได้ เขาเรียกว่ามีค่าการตลาด
ครับ
แต่มันยังหายไปอยู่จุดหนึ่งที่ระบบเราสร้างเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่าซื้อดีก็คือ เราอยากจะเห็นว่าคนซื้อซื้ออย่างไรนะซื้อแล้วทำไมถึงจะดีได้ เราก็เลยคิดว่าก็ตั้งชื่อ เอ่อ แพลตฟอร์มขึ้นมาว่าซื้อซื้อดีนะคะตรงๆเลยภาษาอังกฤษก็สะกด
ซื้อดี
S U E D E E ซื้อดีเลยนะคะ
อืม อืม
ซื้อดีมากๆ แพลตฟอร์มของเราเนี่ยความต่างจากธุรกิจอื่นก็คือ การซื้อแล้วมีรายได้กลับคืนกลับไปนะคะ
ซื้อแล้วมีรายได้คืนกลับไป
แล้วมันมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะพี่หมอใหญ่
อือฮึ
ด้วย ด้วยแนวคิดที่เราจะทำยังไงดีนะโจทย์ของเราก็คือทำให้คนกินเนี่ยมีรายได้จากตัวเขาเอง
เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้ามันจะดีมากๆเลยตรงที่ว่าต่อให้เรากินนะคะ
อือฮึ
กินเยอะขนาดไหนก็ไม่ทำให้เรารวยนะคะจากการกิน แต่ถ้าเรามีรายได้จากการกินของผู้คนบนโลกใบนี้ พี่หมอใหญ่คิดว่ามันน่าสนใจไหมคะ
อืมนี่ก็ดีฮะถ้าเกิดว่าเราจ่ายจ่ายจ่ายไปท่านผู้ชมที่เคารพครับจ่ายเงินจ่ายเงินซื้อเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วถูกไหมซื้อเซเว่นซื้อเอ่อโลตัสซื้อร้านข้าวแกงซื้ออะไรเราก็จ่ายเงินหมดทุกอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ขอโทษจ่ายแล้วหมดนะเงินอ่ะแต่ถ้าเราสามารถจ่ายเสร็จแล้วเนี่ยอาหารด้วยป่ะอาหารด้วยนะอาหาร
ค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะอาหารของของใช้ด้วยค่ะเป็นสินค้าแมสก็มีนะคะ
นะ ทุกอย่างเลย อ๋อ
สินค้าสุขภาพความงาม
เสร็จแล้วได้เงินคืน
อะไหล่รถยนต์ของคุณทวีปเนี่ยก็อยู่ในแพลตฟอร์มด้วยนะคะ
ครับก็เข้า
โอ้โห
spare part
แสดงว่า
ครับ
คุณทวีปก็ปิ๊งปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาว่า
ขายทุกอย่างเลย เนาะ ขายทั้ง
ใช่ครับ
ทุกอย่างมันเข้าได้หมด
ยุโรปและญี่ปุ่นอ่าใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มีชมเชี่ยวชาญเรื่องนี้อ่านะคะ
อืม
แล้วเราก็เห็นว่ากิน เอ่อ ถ้าคนบนโลกใบนี้สามารถแบ่งปันผลกำไรจากการกินของเขาเนี่ย
ครับ อืม
ระบบเราสามารถทำได้เนี่ย เราคิดว่าเรามีความต่างของระบบออนไลน์ทั่วไป
ก็เริ่มต้นด้วยการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา
ใช่ค่ะจากแนวคิดก็เลยเอ่อ
ถูกไหมครับ จากแนวคิด
แนวคิดเสร็จก็มาแปล มาคุยกับทางโปรแกรมเมอร์ว่า
อืม
วันเนี้ยนอกจากพี่จะทำอีคอมเมิร์ซ เอ่อ เอ่อ ปกติเราตั้งใจทำเป็น e-market เป็นแอปพลิเคชันทั่วไป แต่เรานั่งคิดว่า
ครับ
เอ๊ะ ทำเป็นรูปแบบของอีคอมเมิร์ซดีกว่า เป็น Ecosystem ไปเลยนะคะก็คือบริหารเรื่องของผลกำไรกลับมาให้กับผู้ซื้อนะคะเขาเรียกว่าแบบครบวงจรเลย
อืม อืม อืม
ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะพี่หมอ นี่คือ ก็คือแนวคิด
คือซื้อดี มีคำตอบตอบใครหนึ่งตอบผู้ผลิต
ใช่ค่ะเจ้าของสินค้าตอบโจทย์แน่นอนมีที่ขายสินค้าในราคาต้นทุนต่ำ
เห็นไหม ถ้ามีเจ้าของสินค้ามา มาที่ขายสินค้า
ใช่ค่ะ
อ่าตอบโจทย์ผู้
ขยาย คนชอบขายใช่ค่ะ
ขยายงาน อืม
ที่นี่ขยายนะคะชวนคนมา
ขยายงานสร้างสมาชิกเข้ามาเสร็จแล้วคุณมี
ใช่ มีรายได้ด้วยใช่ค่ะ
รายได้แบ่งไปด้วย ตอบโจทย์ผู้บริโภค
มากเลยค่ะตรงเนี้ย
มากเลย
ส เป็นเป็น
คุณสามารถที่จะจับจ่ายซื้อของทุกอย่างได้ในตลาดของเรา
ถูกต้องค่ะ
ซื้อดี
ง่าย ๆ ด้วยนะคะพี่หมอใหญ่แค่ปลายนิ้ว
อืม แค่ปลายนิ้วง่ายๆแค่ปลายนิ้ว
ค่ะแค่ปลายนิ้วใช่ค่ะบนแอปพลิเคชันบน
นะครับ นี่คือแพลตฟอร์มนะฮะ
บนเว็บไซต์
ซึ่งเป็นธุรกิจเนาะธุรกิจที่สามารถที่จะต่อสู้กับโควิดได้อย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างคุณทวีปเองก็มองเห็นว่าเฮ้ย
ไปมากเลย
เออเนาะตรงนี้โปรเจกต์นี้มันดี
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมันเอามาขายได้หมด
ใช่ครับ ถูกต้องครับคุณหมอ
เออ ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันทำตลาดด้วยแล้วมันเข้ากับสมัยด้วยเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ผมถามนิดนึงใช้เวลานานไหมครับ ที่จะซื้อระบบนี้ทำระบบนี้ขึ้นมา
ก็ประมาณสัก สอง ปีกว่า ๆได้ครับคุณหมอครับผม
สองปี โอ
สอง ปีกว่า ๆครับผม
้ก็พัฒนาระบบขึ้นมาเรื่อยๆเริ่ม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ต้นเขียน
ใช่
เพื่อ
โปร
ครับคุณหมอ
เพื่อให้ตอบโจทย์ที่สุดค่ะเกาให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่า
โปรแกรมเรื่องของอะไร เอาให้ดีที่สุด
เรายืนอยู่ของการแข่งขันแน่นอนนะคะ
ครับ
เราอยากสร้างความต่าง แล้วก็ยังมีความเหมือนของชาวบ้านด้วยนะคะ ต้องเหมือนเขา แล้วก็เมีย มีจุดที่แตกต่างเขาด้วยนะคะ
ดีกว่าเขาสิ จริงไหม
อ่าต้องมีความแตกต่าง
ต้องมีความแตกต่าง
ใช่ค่ะ ต้องมีความแตกต่าง
อืม
เพราะว่า
เพราะนั้นใครก็ตามนะฮะท่านสมาชิกหรือว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตรงนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม
คนเราก็ชอบความต่าง ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเป็นผู้ผลิตเป็นเจ้าของสินค้า เป็นคนกลางหาสินค้าอะไรก็ตาม คุณสนใจมาเลย
ใช่ค่ะ
ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ที่ที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะติดต่อมาที่
ใช่ค่ะ
ซี อี โอ ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ติดต่อได้เลยค่ะ
ตอนนี้คุณเอาสินค้าเข้ามาเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มของเราได้เลย
เว็บไซต์ ได้เลยค่ะ
นะครับ เรามี
ง่าย ๆ
ง่ายๆ
ค่ะ
คุณเพียงแต่ปลายนิ้วเข้าไปแตะอย่างนี้แล้วแล้วผมถามนิดนึงครับ
ค่ะ
เราจะยิ่งใหญ่เหมือน Shopee ไหมเหมือน Lazada ไหม
เอ่อ ความยิ่ง
หรือยิ่งใหญ่กว่า
คือ คือการเทียบแบบนั้นเนี่ย ก็ต้องให้ผู้บริโภคเป็นคนตัดสินใจ แต่เราเชื่อว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ย สิ่งที่เรา
ไม่แพ้
เอ่อ เราแข่งขันกับ เขาเรียกว่าความพึงพอใจดีกว่านะคะพี่หมอ
อ่า
วันนี้เรากำลังจะบอกว่าเราขอ
service service
อ่า ใช่ค่ะ เราขออาสาที่จะทำให้นะคะ
อืม
มิติของผู้บริโภคนะคะ เกิดความพึงพอใจที่สุดนะคะ ในการที่มาเปลี่ยนที่จ่ายนะคะ ย้ายที่ซื้อแล้วใช้มือถือของท่านเนี่ยนะคะ สร้างกิจการเลยนะคะ วันนี้เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อให้มือถือของเรานะคะ
อืม
เป็นกิจการนะคะ แล้วเปลี่ยนกิจการเป็นมรดกได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามรดกที่เกิดจากการกินนะคะ ม- มรดกที่เกิดจากการกินเนี่ย มันทำให้เราสามารถส่งทอดสินทรัพย์ที่เป็น asset ของการกินได้ คิดได้ขนาดนั้นเลยนะคะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้ก็สรุปว่าตอนนี้เราใช้โทรศัพท์แล้ว
ค่ะ
นะครับเราใช้โทรศัพท์มือถือเป็นแอปพลิเคชัน
ถูกต้องค่ะยุคนี้นะคะ ยุคนี้ต้องเทคโนโลยีมือถืออย่างเดียวเข้าค่ะ
เนาะ เทคโนโลยีมือถือเลยแล้วก็สั่งซื้อได้เหมือน Shopee เหมือนอะไรทุกอย่างเลยคือผมเรียนผู้ชมนะฮะผมเรียนท่านสมาชิกทุกท่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ก็เริ่มเหมือนเรานี่นะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
<laughs> เริ่มเหมือนกันเริ่มเหมือนกัน
เริ่มเหมือนกันเริ่มที่แนวคิดอ่า
เริ่มจากเล็กๆเหมือนกันเริ่มจากสินค้าที่ไม่กี่ตัวเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วเขาก็เริ่มเลยมากแต่ว่าในเรื่องของเงินทุนในเรื่องของตลาดในเรื่องของเอ่อตัวซึ่งเอ่อเขาเวลา
ค่ะพี่หมอ
ถูกไหมกว่าเขาจะมีลูกค้าเข้ามาในแอปพลิเคชันเป็นแสนแสนล้านล้านเนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะที่สำคัญก็คือในเรื่องของซื้อดีนี่เป็นของคนไทย
คนไทยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เป็นของคนไทย
พูดถูก
เราช่วยเรื่องของเมืองไทยก่อน
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม
สินค้าของไทยค่ะพี่หมอสินค้าโดยเฉพาะสินค้าสุขภาพพี่หมอก็
สินค้าของไทยเลยส่งเสริมสินค้าไทย นะครับ
โดยเฉพาะท่านก็จะทราบ
เพราะทั้งเห็นผมเห็นว่าตั้งแต่มีสินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่าง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีหมดเลยทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณอยากขาย
ของกินของใช้ นะคะ
คุณมาขายได้ที่นี่เลย
ได้เลยค่ะ
นะอะไรก็ตามคุณมาที่นี่ผู้ประกอบการมาที่นี่ครับนอกจากคุณจะสามารถมาขายบนแพลตฟอร์มเราแล้วนะครับคุณก็สามารถที่จะเอาสมาชิกของเรานะฮะที่ซื้อซื้อเข้าไปตรงนี้แบ่งกำไรกลับคืนไปด้วยเห็นไหม
ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะเท่ากับว่าคนขายได้ขายของแน่นอนนะคะแล้วมีการโปรโมทมีบริษัทที่ทำสื่อของสยามทีวีมีเดียด้วยนะคะพี่หมอ
นะ อื ม อืม
เพราะว่าเราเชื่อว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะพี่ เอ่อ เขาบางทีเขาไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงนะ สินค้าถึงจะออกมาน่าสนใจ
อา
มีบ่ริษัทสื่อด้วยนะคะ
อ่า
อ่า เรามีห้องสตูดิโอที่อิมพีเรียลลาดพร้าว
คือ ก็แสดงว่าข้อดีของเรา
ข้อดีค่ะ จุดแข็ง
ข้อดีคืออย่างนี้ครับ
อ่าค่ะนะคะ
ผมเรียนผู้ชมนิดนึงว่าแพลตฟอร์มของเราเนี่ยนะฮะถ้าเป็นเหมือนกับ Shopee เหมือน Lazada มันเป็นแพลตฟอร์มที่ตายผมง่ายๆคือเป็นเป็นเป็นรูปเฉยๆถูกไหม
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยของซื้อดีเนี่ย
มีชีวิต มีชีวิต
มีชีวิต
ค่ะค่ะ
<laughs> movement เรามีคลิปต่างๆ
อา ใช่ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยเอื้อโดยการที่ซื้อดีของเรามีสตูดิโอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการที่จะเอ่อแล้วก็จะมีเรื่องของวิทยากรเรื่องของเอ่ออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรคนเชียร์นะ
ถูกต้องค่ะ ครบครบทุกรูปแบบเลย
นะครับ ครบทุกรูปแบบ
ใช่ค่ะ
และมีแนะนำให้กับผู้ประกอบการด้วยว่าจะการที่จะโฆษณาสินค้าโฆษณายังไงอะไรแล้วมันเป็นรูปของคลิปหมดเลยเห็นไหม
ใช่ค่ะเป็นการถ่ายทำรายการด้วยใช้มืออาชีพด้วยนะคะ
เป็นรายการหมดเลย ใช่คุณไม่ต้องไป เอ่อพึ่ง TikTok แล้วเพราะ TikTok โฆษณาสินค้าไม่ได้
<chuckles> กระทบหลาย กระ กระทบหลายแพลตฟอร์มแล้วนะคะเนี่ยพี่หมอ
น่ากระทบหมดเลยทุกอย่าง
กระทบหมดเลยนะเนี่ย <laughs> กล้าพูดกระทบหมดเลยนะคะ
ผมบอกว่าของเรานี่เต็มที่ ซื้อดีนี่เต็มที่
<chuckles> ซ ซื้อดีมีเหมือนเขาทุกอย่างเลย
มีเหมือนเขาทุกอย่างแต่ดีกว่าตรงที่
อ่าแต่ที่มีดีกว่าตรงที่
เราผลิตให้ด้วย
กินแล้วมีรายได้แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นครับ ท่านท่านที่เป็นผู้ผลิตท่านที่เป็นเจ้าของสินค้านะครับ
ค่ะ
เข้ามาคุยกับซื้อดีสิครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วท่านจะได้สิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเลยนะตรงนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นอกจากท่านเอามาใช้ในในซื้อดีเราแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะผลงานที่ท่านทำเนี่ยเราไม่ห้ามนะ เราแต่ให้ท่านไปซื้อในท่านไปใช้ในไลน์ของคุณอะไรของคุณได้ที่ไหนก็ได้
ไม่ห้ามเลยค่ะ ขายที่ไหนก็ได้เลยใช่ค่ะ ใช่เราผลิตให้เสร็จปุ๊บนะคะ
ตรงนี้ อื
สำหรับผู้ประกอบการ
ม
ก็คือท่านจะนำไปใช้
นะครับ
เอ่อ ในการ เอ่อ ทำการตลาดของท่านช่องทางไหนก็ได้นะคะ แต่ทางซื้อดีขอเป็น เขาเรียกว่าผู้ช่วยอีกหนึ่งช่องทางในการตลาดนะคะ
อืม
ให้กับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็อยากให้คนกินนะคะ เปลี่ยนที่จ่ายจากที่ซื้อมากับเรานะคะ รับรองท่านจะได้รับความประทับใจในการบริการ แล้วก็รายได้ที่เกิดจากรายจ่ายของผู้คนนะคะ มาอยู่ อ่า ในกระเป๋าของท่านโดยการโอ โอนออกเข้าระบบบัญชี
ครับและที่ที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมท่านสมาชิกครับ
ด้วยนะคะ นะคะ ค่ะ
สิ่งที่ผมประทับใจนะสำหรับผู้บริหารสองท่านนี้เนาะ
ค่ะ
ท่านลงมาเล่นเอง <laughs> ท่านมาทำเองเลยตั้งแต่แรกเห็นไหมครับที่ยิ่ง
ค่ะ
ดี ซี โอ ลงนี่คล่องมากตรงนี้นะครับท่านมาเลยครับนะท่านเป็นผู้ประกอบการพูดไม่เป็นพูดไม่เก่งไม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นไรท่าน
ซื้อ
ค่ะ
มาที่นี่
ซื้อดีเรา
สินค้า
มีมีรายได้ตั้งแต่เด็กนึกแรกเกิดขึ้นมาเลยจะมีรายได้เลยครับ
ยังไงนะครับ อ๋อ ขนาดนั้นเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ส่วนธุรกิจส่วนธุรกิจไม่คิดบอกว่าท่านสามารถที่จะเอา
ใช่ครับ
ค่ะ
คนมาเป็นสมาชิกเราได้
ใช่ครับ
นะ
ถูกต้องครับ
อะไรทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านซื้อมาเปลี่ยนเป็นรายรับหมดเลยเปลี่ยนเป็นรายได้หมดเลย
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
นะครับและนี่คือแพลตฟอร์มนะที่แตกต่างไปเป็นแพลตฟอร์มของคนไทย นะซื้อดีมีคำตอบตอบทุกโจทย์ ตอบนะทุกคน ตอบทุกๆผู้ผลิตตอบทุกๆผู้ใช้ตอบทุกๆคนที่เข้ามา
ถูกต้องค่ะ
ในแพลตฟอร์มของเราครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็
เรื่องเบาๆวันนี้นะฮะแต่ก็ สำคัญมากนะ
ค่ะ
<laughs> สำหรับซื้อดีเรานะครับสำหรับสมาชิกเราทุกคนครับ
สำคัญค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่หมอ
ท่าน
ครับ
ใหญ่ด้วย
นะ
ขอบคุณมาก
นะคะ
ครับท่าน
ครับ
ท่านประทีปท่านทวีปนะขอโทษทีนะแล้วก็ท่านยุรินทร์นะวันนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
และเราจะพบกันอีกนะ
ขอบคุณพี่หมอใหญ่ด้วยนะคะ
เราจะพบกันอีกนะ
ที่มาให้เกียรติให้มาร่วมรายการค่ะ
เราก็จะคุยแบบนี้แหละคุยกันสบายๆ
ใช่ค่ะ
มีปัญหาอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของเอ่อผู้ผลิตนะเรื่องของ ซี อี โอ
ค่ะ ว่าเขาตอบโจทย์แค่ไหนอา
นะพบผู้ประกอบการนะเรื่องของสินค้าโอ้ยมีเรื่องของดีเจเยอะแยะเลย
แล้วก็มาออกรายการเราค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งดีเจทั้งผู้ดึงดูสินค้าให้ท่าน
มีคอนเทนต์รายการเยอะแยะมากมายเลย
มากมายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้นะครับเราผลิตให้เสร็จหมดทุกอย่างครับสำหรับวันนี้ครับ
ก็
รายการเรื่องของซื้อดีมีคำตอบนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ต้องกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ต้องกราบลาท่านสมาชิกอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ซื้อดีมีคำตอบ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ